สวัสดีลูกเพจทุกคนครับวันนี้เรามาเมาส์หลังหวยออกเชิญชวนทุกคนมาทำบุญร่วมกันนะครับในพิชิตเกาะสิงโต challenge จ้ะวันนี้เราได้เหรียญมาแล้วนี่ เหรียญน่ารักไหม เหรียญน่ารักไหมอันนี้คือเหรียญพิชิตเกาะสิงโต challenge นะครับเหรียญที่ สำหรับผู้พิชิตเท่านั้นสำหรับพายคายักแล้ว ก็ว่ายน้ำนะครับผมซึ่ง เหรียญนี้กิจกรรมนี้จะระดมทุนครั้งสุดท้ายเฟสสุดท้ายให้กับ น้องๆเด็กพิการเด็กพิเศษหัวหินที่อีจันกำลังสร้างโรงเรียนอยู่นะครับซึ่งเหรียญเนี่ยมีความพิเศษคือ นี่หลายสีด้วยไหมเราทำมาจากฝาพลาสติกรีไซเคิลนะครับผมเราได้ แนวคิดนี้นะครับแล้วก็เราได้ให้กับทางพาสเต่าที่เกาะเต่า ทำให้เรานะซึ่งเหรียญพลาสติกนี่คือเหรียญจากขยะฝาพลาสติกนะครับผมนำมารีไซเคิลนำมา หลอมจนแล้วก็ใส่แป้นใส่เขาเรียกแป้นพิมพ์นะครับจนได้เหรียญเกาะสิงโต challenge นี้มาพิชิตเกาะสิงโต challenge ที่เราจะจัดขึ้นวันที่ 1-2 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งวันนี้เหรียญมาครบแล้วนะครับจะบอกว่าเหรียญจำนวนจำกัด300เหรียญเท่านั้นและที่สำคัญตอนนี้ มันคืองาน handmade เนาะเรากำลัง นั่งทำอะไรนะทำสายคล้อง ให้เห็นกันเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับผมเรากำลังทำสายคล้องเหรียญนะครับเราก็กำลังตัดเชือกอยู่เนาะแล้วก็ สำหรับลูกเพจคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมกิจกรรม ตามมาเร็วมาร่วมกันทำนะครับมาเอาบุญร่วมกันเนาะเราจะ พิชิตเกาะสิงโต challenge แล้วก็ทำบุญร่วมกันในกิจกรรมจะมีเดินนะครับผมแห่แต่งชุดไทยแห่เทียนพรรษาริมทะเลจะบอกว่ามันคือครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะเนี่ยที่มีการแต่งชุดไทยเดินแห่เทียนพรรษาริมทะเลนะครับบริเวณหาดเขาเต่านะครับผมก็สำหรับใครคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครหรืออยากจะสมัครร่วมกิจกรรมก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์เนาะสมยศจ๋านี่บอกทีมเทคนิคก่อน เรา <laughs> อารมณ์เหมือนแบบทำพิธีเลยอ่ะเอาแล้วก็สั่งให้ตัดเหรอคะ โอเคเรากำลังจะทำเหรียญ นะครับต้าพี่รบกวนหนูหน่อยหนูเลื่อนเหรียญนี้ไปหน่อย สายสีแดงหมดเลยเหรียญมาถึงแล้วนะครับส่งตรงมาจากเกาะเต่านะครับจากพาสเต่าเราก็สั่งทำพี่จันน่ะเห็นว่าเฮ้ย มันคือฝาพลาสติกรีไซเคิลก็เลยนำมาเป็นกิมมิคของงานของเราก็คือเหรียญผู้พิชิตเนี่ยจะต้องมาจากฝาพลาสติกรีไซเคิลเนาะนี่แล้วลายเยอะมาก
อยากจะโชว์ว่ามันหลายสีซึ่งหลายสีจริง
ลายสีมากทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมหรือใครที่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมก็สามารถซื้อเสื้อได้นะครับต้าเปิดเสื้อพี่หน่อยในถุงนี้
อยากโชว์เหรียญอ่ะ
อ่ะ อยากโชว์เหรียญนี่ เหรียญเยอะมากนะครับแล้วก็เสื้ออยู่นี่เสื้อเนี่ยมี2สีอยู่ในนั้นแหละเสื้อกิจกรรมมี2สีนะครับ อันนี้คือสีดำลายเท่
อันนี้สีขาว
นะ สีดำลายเท่สวยไหมทุกคน เกาะสิงโตชาเลนจ์
ลายเท่
2023 นะครับ
ลายเท่คือมันจะเป็นลายแบบนี้เนาะ
ลายดูแบบ
feel แบบพระอาทิตย์อ่ะ
feel พระอาทิตย์แล้วมีเกาะสิงโตนะ
ใช่แล้วก็โตเดี๋ยวให้ดู
น้องปักหมุดแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมราคา359 บาทบวกค่าส่งอีก50 บาทนะครับก็สั่งซื้อได้ในเว็บของไทยรันได้เลยนะครับเราปักหมุดให้แล้วเนาะก็ร่วมกันสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมจริงๆก็สามารถซื้อเสื้อใส่ได้อ่ะมีอีกสีหนึ่งตาต้ามีสีขาว
อันนี้สีดำลายสนุก
สีดำลายสนุกครับ
สนุกก็จะมีความนี่แหละเป็นน้ำกระเซ็น
มีน้ำกระเซ็นด้วยนะครับ สีขาวอยู่นั่นไงสีขาว ไอ้ธงชาติธงชาติแกะเลยแกะเลย
จริงเหรอ
เรามารีวิว
รีวิว
อ๋อรีวิว
หนูอยากดูไซส์ด้วยว่าไซส์ M มันเท่าไหร่
อ่ะ
อุ้ยอันนี้สีขาวลายสนุกค่ะทุกคน
อันนี้สีขาวลายสนุกครับสีขาวเนี่ยจะมีกิมมิคอีกนิดนึง
สีขาวก็สวยนะ
คือมีเรือด้วยนะเรือคายักแล้วก็มีคลื่นน้ำ นะครับอันนี้คือสีขาวส่วนสีดำจะไม่มีนะ
สีขาวไม่มีเรือใช่ไหม
สีดำไม่มีเรือสีขาวจะมี
สีดำไม่มี
นะครับอ่ะล่าสุดก่อไฟกันแล้วจ้า ก่อไฟแล้วจ้านะครับ
เฮ้ยนี่ลายเท่ลายเท่ลายเท่อุ้ย
ลายเท่
SS หนูลองได้ไหมตัวเนี้ย
ได้อาตาถอดลองเลยจ้า
พี่จะถอดเสื้อจ้าหลับตาลูกเพจหลับตาก่อนนะคะจะเปลี่ยน
<laughs> หลับตา <laughs> โอเคก็เชิญชวนนะครับลูกเพจโรงเรียนของเราเนี่ยสร้างมาปีกว่าไหมต้า
ดีกว่า
ปีกว่าๆแล้วนะครับผมเราพร้อมที่จะส่งมอบโรงเรียนแล้วเราก็เลยจัดกิจกรรมเฟสสุดท้าย เพื่อระดมทุนก็คือกิจกรรมพิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์นะครับเดินว่ายพายคายักที่บริเวณหาดเขาเต่านะครับผมลานกิจกรรมก็อยู่ตรงที่ทางลงบ่อเลนะครับตรงข้ามกับบลูสกายรีสอร์ทเนาะก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ใครที่ยังไม่สมัครรีบสมัครนะครับจะบอกว่าพายเรือคายักเราจำนวนจำกัดนะครับด้วยความจำกัดของพื้นที่แล้วก็เดินเนี่ยเดินยังว่างอยู่เป็นชุดไทยแต่งชุดไทยเดินแห่เทียนพรรษาริมทะเลอย่างที่บอกครั้งแรกในประวัติศาสตร์แน่นอนเนาะในประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะครับสวยไหมต้า
สวยนะอันนี้สีขาวลายเท่นะคะ
อันนี้สีขาวลายเท่นะครับ
สีขาวจะมีน้องเรือตรงพุง
ใช่
ส่วนอันนี้ลายสนุกสีขาว
ลายสนุก ใช่
สีดำก็เหมือนกันเลยก็คือลายสนุก
ลายสนุกสีดำแต่จะไม่มีคลื่นน้ำแล้วก็ไม่มีพายเรือ
ใช่แล้วก็อันนี้สีดำลายเท่
นะครับ ใช่
คนว่าหนูจะใส่สีอะไรดีเพราะหนูก็ยังไม่เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเอาไปทั้งสี่สีเลย
แต่ที่แน่ๆจะเอาลายเท่ชอบลายเท่อะ
เนาะโอเค อย่างที่บอกจริงๆเราอ่ะหยิบเทียนมาผิดนะคือเทียนนี้มันคือเทียนน่าจะเป็นเทียนปลุกเสกหรือเปล่า มันมาแบบเทียนพร้อมเผาไหม้มาก
ก็งงมากว่า
เนาะ
จะทำสายคล้องคอเดินเข้าไปอีกทีทำพิธีอะไรกันวะ
นี่เราจะทำสายคล้องคอนะทุกคนเดี๋ยวเราคล้องคอให้ดูคล้องสายกับคล้องเหรียญให้ดูหนึ่งอันนี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะครับมีใครอยากจะได้ไหมสำหรับคนที่พายคายักแล้วก็ว่ายน้ำนะครับผมว่ายน้ำพายคายักจะได้เหรียญแล้วก็ได้ใบ certificate และก็ได้ส่วนลดจากโรงแรม Best
ทำไมพี่เพชร
Western Plus คาราเปหัวหินนะครับผมนี่
พี่เพชรเรียนเนตรนารีมาเหรอจบหลักสูตร
เป็นไงสวยไหมทุกคน นะครับ
มันทำพิธีอะไรสักอย่าง
ขอเชือกเชือกใต้ยกเชือกให้น้องหน่อย เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมหรือไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมก็สามารถ ซื้อเสื้อได้นะร่วมซื้อเสื้อ พิชิตเกาะสิงโต challenge ได้ไปใส่เท่ๆจริงๆเสื้อนี้เหมือนเป็นเสื้อกีฬานะโดนน้ำได้ลงน้ำได้ไปเที่ยวทะเลก็ใส่ได้
แล้วก็ กันแดดด้วยแขนยาว
กันแดดแขนยาวด้วย
ที่เราทำแขนยาวมาก็เพื่อเรารู้อยู่แล้วว่าอากาศบ้านเรามันเย็นสบายเกิน
<laughs> อันนี้ประชดอากาศ
ก็เลยทำแขนยาวดีกว่า
นี่นะครับทำไมไม่พับให้กลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เอาแค่นี้แหละกำลังจะโชว์ลายให้ไงจะได้เขาเอาลายเก็บ
ใช่
โชว์ด้วยกันลายครึ่งหนึ่ง
ลูกเพจใครที่ยังไม่สมัครสมัครนะสั่งซื้อได้นะครับอันนี้ร่วมกิจกรรมจะได้
ถือซะว่ามาม่วนมาจอยกันแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยเนาะก็คือสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษของเราเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ครับผมคือโรงเรียนพิเศษของเด็กพิเศษของเราเนี่ย
จะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะ
กำลังจะเสร็จแล้วจริงๆเรียกได้ว่าเหลือสัก
ตื่นเต้นมาก
98หรือ 99% เนาะเหลือกิจกรรมนี้คือจบก็คือจบเลย
อยากปิดท้ายนะ
นะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีลูกเพจทุกคนเดี๋ยวนะนุ่นนี่อ่านไลน์ไม่เจอเลื่อนไลน์ไม่ได้เอ๊ะ เอาคว่ำตาแล้วทำไมมันคว่ำมา โอเคมาละ
ล่าสุดหนูก็คือ
ล่าสุดงงหมดแล้ว
หนูลองแล้วหนูก็ไม่ถอดแล้วเพราะหนูเริ่มชอบแล้ว
จ่ายด้วยค่ะ359
เอาสีดำหรือสีขาวดียศ
สีขาวพี่สว่าง
หรอ แต่สีดำมันเปื้อนยากนะ
สวัสดีคุณ
สว่างสว่างไงดูสว่าง
รุ่งอรุณครับผมสวัสดีคุณรุ่งอรุณนะครับ
สวัสดีคุณรุ่งอรุณนะคะ
FC จากลาดพร้าว107แล้วก็เมื่อกี้ตอบคำถามคุณพี่ ขอโทษนะครับอ่านถูกไหมคุณวชัยไหมครับ หรือวาชัยขอโทษนะครับถ้าอ่านผิดอันนี้คนร่วมกิจกรรมจะได้เปล่าได้ครับเราจะได้เสื้อ1ตัว สำหรับทุกกิจกรรมคือเดินว่ายพายคายักเราจะได้เสื้อ1ตัวนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่มา challenge ตัวเองในการว่ายน้ำข้ามเกาะไปยังเกาะสิงโตกับพายเรือคายักไปยังเกาะสิงโตเนี่ยก็จะได้เสื้อได้เหรียญแล้วก็ใบ certificate ด้วยนะครับผมนี่เหรียญสวยมากคือ
เขตไม่มี
เหรียญนี่มันเป็นกิมมิคคือเราเนี่ยทำมาจากฝาพลาสติกนะครับนำมารีไซเคิลเนาะเรียกว่าเป็นขยะเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นขยะที่กำจัดยากมากเพราะว่าอายุของพลาสติกเนี่ยต้องใช้เวลานานในการย่อยสลายเราก็เลย นำมาทำเป็นเหรียญที่ระลึก
เอาอันนี้แหละ ให้มันแบบได้ใช้งาน
ใช่คือ
ให้มีประโยชน์ขึ้นมา
จะบอกว่า มันไม่จิ๋วแต่มันแจ๋วด้วยนะ
แล้วมันก็เบาด้วยนะคือใส่วิ่งมันไม่กระแทก
เบา แล้วคือจะบอกว่ามันสามารถทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วย
ใช่
เนาะ
มันจะเอาเมื่อวานหนูทำเป็นตุ้มหูแต่วันนี้ไม่ได้เอาตุ้มหูมา
ทำต่างหู ทำต้มหู
ไม่แต่ว่าแบบอยากพา
นะครับ
to present เหรียญด้วยจริงๆนะเพราะเหรียญมั่นทำจากพลาสติกที่เป็นขยะอย่างที่บอกไปดังนั้นสีสันมันก็จะหลากหลายแบบนี้แหละค่ะทุกคน
ใช ใช่ เพราะว่าสีของฝาพลาสติกเราบังคับไม่ได้
ใช่
นะครับมันก็เลยออกมาสีลวดลาย
แต่ทำออกมาแล้วสวยมากนะ
สวยสวยมาก
แล้วอะไรคือพี่หยิบมาแต่สีโทนเดียวก่อนงง
เอาจริงเหรอ อ่ะหนูยกออกมาทั้งถุงเลยลูก
งงมากหยิบมาโทนเดียวก่อนงง นี่ นี่ มันหลากสีนะทุกคน
นี่
ไม่รู้จะเลือกหยิบอันไหนให้แต่มันสวยทุกสีเลยอ่ะสวยแบบ
สวยเนาะจริงๆได้ทุกสีเลยนะ
ได้ทุกสีสีฟ้าก็สวย
ทุกเพจมีใครอยากได้บ้างคือจะบอกว่ากิจกรรมของพายเรือเนี่ยกับเดิน
สวยมาก
กับว่ายน้ำเนี่ยว่ายน้ำเต็มแล้วนะตอนนี้เหลือแค่
ชมพู
พายคายักพิชิตเกาะสิงโตซึ่งพายคายักเนี่ย
ค่ะ
เรารับจำนวนจำกัดแค่ 1,000 ขอโทษแค่150คนเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนลงสมัครค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะใครที่ยังไม่สมัครรีบสมัครไป challenge ตัวเองกันได้นะครับผมแล้วก็นี่คือบรรยากาศของการระดมพลในการทำเหรียญพิชิตเกาะสิงโต challenge นะครับเราพร้อมจะอวดเสื้อแล้วก็พร้อมอวดเหรียญด้วย นะอุ้ยแล้วดันเลือกเข้ากับหนูแขวนใหม่ครับผิด ลูกมันมองไม่เห็น <laughs> หาเสื้อหนึ่งตัวกับเหรียญ
ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกเพจก็คือ คนกันเองหนูก็จะโป๊ะให้ดูหลายๆรอบ
พิชิตเกาะสิงโต challenge เดินว่ายพายคายักนะครับผมเสื้อนี้เท่มากนะครับจะบอกว่าเท่มากถ้าบอกว่าแบบโคตรเท่ก็จะดูว่า overclaim เกิน
สายคล้องก็ตั้งใจเอาแบบนี้จริงๆนะ
ใช่
มัน
คือเราตั้งใจให้มันแบบไม่บาดคอให้มันดูมีอะไรนะครับผมนี่ สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ว่างวันที่1วันที่2กรกฎาคมนะครับก็สามารถสั่งซื้อเสื้อกิจกรรมได้เงินเนี่ยเราจะระดมทุนครั้งสุดท้าย มอบให้กับโรงเรียนเด็กพิเศษสมทบทุนให้กับโรงเรียนเด็กพิเศษ
ปรับความยาวสร้อยได้ด้วย
ใช่คือเราเดี๋ยวเลือกเพราะว่ามันสามารถปรับความยาวสร้อยได้
ถ้าทุกคนอยากจะใส่แบบให้รัดคอไปเลยแป๊บนึง
เนาะ รัดเลยรัด
แป๊บนึงเนาะ ไม่ไปดึงตรงไหนก็งงมาแล้ว ก็คือรัดคอไปเลยก็จะเป็น แบบ
แบบนี้เลยจ้า
นี้ ก็แบบ
เลือกปรับระดับสายได้เลยเนาะแล้วแต่ใครจะถนัดยังไง
ใช่
สะดวกแบบไหนทำได้เลย
แต่ละ
นะครับ
ดึงออกให้ก่อน
<laughs> ดึงเองไม่ได้แล้วนะครับย้ำอีกครั้งนึงกิจกรรมของเรานะครับจะจัดกันวันที่ 1-2 กรกฎาคมนี้นะครับที่ หาดเกาะเต่าขอโทษหาดเขาเต่านะครับกิจกรรมเดินว่ายพายคายักพิชิตเกาะสิงโต challenge นะครับของอีจันที่เราจัดกิจกรรมเพื่อระดมทุนเฟสสุดท้ายนะครับมอบให้กับโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินที่อีจันกำลังสร้างกับพันธมิตรเนาะต้องจริงๆต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนมากตลอดปีกว่าๆที่เราร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหาสถานที่เอ่ย ขายเสื้อเอ่ย วิ่ง Virtual Run เมื่อปีที่แล้วเอ่ย
อุ้ย virtual run คนก็ร่วมเยอะมากก็คือ่แบบ
ใช
อันนี้ก็คือเหมือน virtual run นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมทางน้ำแทน
ใช
แล้วก็จะมีกิมมิคด้วยการมีพี่ๆที่เขามีความเขาเรียกว่านะบกพร่องทางร่างกายเนาะแต่ว่าเป็นนักกีฬา
่ มาร่วมด้วย
ใช่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เป็นผู้พิการ
ครับ
ใช่
จะบอกว่าที่นนนี่ รู้จำได้คือมีน้องทันนะครับผมมีน้องทันเลยน้องทันเนี่ยเป็นสาวน้อยคิดบวกเนาะไร้ขาแต่ว่าหัวใจแกร่งมากนะครับเพราะว่า น้องเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุโดนรถไฟ ตัดขาสองข้างขาดนะครับผมแต่ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิต
รถไฟทับได้ไหม
รถไฟทับขาสองข้างนะครับผม ถึงไหนแล้วเนี่ยเราจะครบหรือเปล่า300เหรียญ
พี่มัดไม่เป็นเลยมัดอย่างนี้มัดยังไง
สอนวิต้ามัดจ้ะทุกคน
จบหลักสูตรยุวกาชาด
<laughs> หลักสูตรยุวกาชาติ
หนูเพิ่งรู้นะว่าลูกเสือมีประโยชน์วันนี้
ในการมัดเงื่อนเนี่ยมันมัดเงื่อน
แรงมาก เงื่อนไงได้ใช้ป่ะ
มันคือเงื่อนอะไร
เงื่อนงามเงื่อนงาม
แกมันคืออะไร
มีลูกเพจคนไหนสมัครแล้วบ้างครับแนะนำกันหน่อย
หาสีที่ใช่
พูดคุยกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกโรงเรียนของเราก็สร้างใกล้จะเสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งมอบนะครับผมเราก็จัดกิจกรรมระดมทุนครั้งสุดท้าย ในการ เดินว่ายพายคายักพิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์วันที่ 1-2 กรกฎาคม นี้นะครับผมที่บริเวณหาดเขาเต่านะครับโรงแรมเบสเวเตอร์พลัสคาราเพชรหัวหินนะครับแล้วก็ ทางลานกิจกรรมเนี่ยจุดอำนวยการกองอำนวยการเนี่ยก็จะอยู่ตรงทางลงบ่อเลนะ
เอายึดยาวๆเลยก็ได้มันจะได้มัดง่าย
เบิร์นต้องเบาหน่อยนะ
อย่างนี้
พี่ว่าเทียนน่าจะหมดก่อนเราจะครบ300เส้นแน่นอนเลย นะเหมือนอารมณ์เหมือนบูชายันอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ย
กดไปยัง เข้าไปใน
เรียนวิธีนอกจากเราจะเป็นนักข่าวแล้วก็เราก็ยังจะต้อง ทำงานแฮนด์เมดด้วย
แล้วก็
เขาเรียกงานอะไรนะต้าไม่ใช่อันนั้นต้องเอาออกค่ะเปลี่ยนผิด
ผิดค่ะ
DIY
แล้วหนูผิดแล้วถ่ายหนูที่ตั้งใจให้หนูขายหน้าต่อหน้าลูกเพจเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ไหมพี่ก็อย่างนี้
อย่างนี้
มาข้างล่าง เอาลอดมาข้างล่างสิ
ลดมาข้างล่างสิ
แล้วขึ้นมาอย่างนี้
ขึ้นมาอย่างนี้
แล้วก็ ไปข้างล่าง มาอย่างนี้เห็นยังมาอย่างนี้
อย่างนี้
แล้วก็ลอดเข้าไป
พี่ว่านะหนู
ลดมาใหม่
เราอะตัดดำเกินไปหมายถึงว่าเผาดำเกิน
ก็มาดูไฟสิ
เราเผาดำเกินเราต้องเผาแค่น้อยๆค่ะลูก
เผาแค่ให้มัน
เผาแค่ให้มันไม่หลุดออกจากกัน
ไม่เป็นขุยเนาะ
ไม่เป็นไรอันนี้ลอง เราจึ๊บแล้วก็ออกเลยอะไรอย่างนี้
หมุนไปข้างนู้นจะได้ง่ายขึ้น
หรือไม่งั้นเราเปลี่ยนเทียนไหมเปลี่ยนไฟ เพราะไฟมันแรงเกินอ่ะ หนูน้องเพชรไปดูมีไหม ธูปเทียนเล็กๆอ่ะ
ยังไม่ไปหาค่ะไปหาแค่แดง
ไปหาพี่หน่อย
นั่นแหละแล้วลองรูด
เพราะว่าเดี๋ยวมันดำเกิน
ลองรูด
ลูกเพจครับใครที่ยังไม่สมัคร สามารถสมัครได้หรือใครที่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมก็สามารถซื้อเสื้อไปใส่เท่ๆได้เสื้อของเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อกิจกรรมนี้แล้วก็ออกแบบมาเพื่อแบบกิจกรรมทางทะเลนะสามารถใส่ไปเที่ยวได้สามารถใส่ไป ว่ายน้ำได้ดำน้ำได้นะครับ ผ้าดีไหมต้า ผ้าดีไหมหนูอ่ะ
ดี
เนาะ
ผ้าลื่นใส่สบายด้วยหมายถึงว่ามันใส่ตากแดดได้
ผ้าลื่น แล้วก็เสื้อแขนยาวด้วยกันแดดด้วย
กันแดดด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบร้อน
ใช่ไม่ร้อนเพราะมันบาง
ถ้ามีเหงื่อออกก็แบบก็แห้งน่าจะแห้งเร็ว
เป็นไงสวยไหม
สวยชอบดี
ภูมิใจไหมเอ้หรือว่าเราจะให้นักกีฬามานั่งมัดสายเองดีไหม
อย่าเลย
ให้เหรียญแล้วก็นั่งมัดสาย
ใช่เอาไหมคะเดี๋ยวหนูจะสอนเลยเพอเพิ่งเรียนเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ ผูกเชือก
ไม่นะหนูอะลูกสื่อวัดเงินนี้เป็นเงื่อนเดียวด้วย
ไม่มีอ่ะโอเค พี่ว่าน่าจะไม่หมดแน่นอนมาถึงเทียนอ่ะเทียนน่าจะหมด
มันมีอีกเล่มหนึ่งอะ
ไม่มันแรงเกิน
น่าจะ
หรือไม่ก็ใช้ไฟแช็กแต่ว่ามือจะพองเอาก่อนเพราะกว่าจะเปิดกว่าจะแต่ละรอบ
ล่าสุดก็คือทำคลิป
เนี่ยแค่นั้นแหละ
เออใช่เอา
เอาแค่แบบติ่งๆก็พอ
อย่าแบบให้ดำขนาด
ลูกเบมีใครอยู่แถวนี้บ้างมาช่วยหน่อยเร็ว แต่อย่ามาเยอะนะไม่มีที่แล้วดูพื้นที่ก่อนมีอยู่แค่นี้
แล้วเขามาจริงๆนะ ก็ไปนั่งพักข้างนอกไหมล่ะ
ข้างนอกลมแรง
แล้วเขาก็ลูกเพจมากันจริงนะล่าสุด
ตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนของการเตรียมกิจกรรมเนาะอย่างที่บอกเรามาอัปเดตพี่ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> เรากำลังทำสายคล้องเหรียญนะครับผมซึ่งเหรียญของเราพิเศษมากนะครับเหรียญทำมาจากฝาพลาสติกนะ นำมารีไซเคิลนะครับผม
สีชมพูหวานเวอร์
สีชมพูหวานเนาะ
หวาน
หวานเหมือนหน้าพี่เลยอ่ะ
โอ้ยพัก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งลูกเพจครับสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ที่ดูนี่ปักหมุดไว้เลยเนาะหรือใครที่ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมก็สามารถซื้อเสื้อได้นะครับเงินที่เราได้จากการขายเสื้อ แล้วก็ได้จากกิจกรรมนี้จะนำสมทบทุนสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหน่วยบริการหัวหินนะครับผมให้จบให้สำเร็จนะอย่างที่บอกอยากจะมาเชิญทุกคนมาร่วมลั่นระฆังพร้อมกันกิจกรรมของเราเนี่ยมี2วันคือวันที่1กับวันที่2วันที่1เนี่ยจะเป็น Open House เปิดโรงเรียนให้กับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมมาเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับผมอารมณ์แบบเหมือนพา Open House Home Tour เนาะก็พามายนโฉมเรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะหน้าตาของโรงเรียนเด็กพิเศษเป็นยังไงวันที่1กรกฎาคมนี้เราจะได้เห็น
จะบอกว่าแบบ ที่เราไปกันล่าสุดจำได้ไหมที่พาลูกเพจไปเมื่อ
ครับ
ต้นปีอะ ที่ตอน outing เนาะแล้วพาไปแวะดูก่อนกลับกันอะไรเงี้ยคือแบบ หนูเห็นแค่นั้นหนูก็คือ
น้ำตาไหล
ร้องน้ำตาไหลคนเดียวไม่เพราะว่าอะไรลูกเพจเพราะว่าวันแรกที่ไปมันเป็นแค่ป่าแบบรกร้างอะ
ร้องไห้ ใช่
แล้วก็มันก็เลยแบบว่าโหน้ำใจแบบของพวกเราทุกคนอะคือเราก็ขอบคุณ ลูกเพจทุกคนด้วยที่ไม่ว่าอีจันจะบอกบุญอะไร ทุกคนแบบยินดีช่วยจนมันนำมาสู่ โรงเรียน
ใช่
ได้ขนาดนี้อ่ะ
มันจริงๆมันคือบุญยิ่งใหญ่มากนะที่เราได้แบบร่วมกันทำ
ใช่พลัง
คือเป็นการทำบุญกับเด็กพิเศษเด็กพิการเนี่ยให้เขาได้มีที่เรียนได้มีที่ศึกษาได้พัฒนาตัวเอง
ซึ่งจริงๆเรื่องการพัฒนา
แค่บอกหนูต้องเป็นคนแก้ปัญหาพี่นะคะเนี่ย
เขาเรียกว่าไงนะพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กพิเศษอะจริงๆมันสำคัญเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเกิดมาแบบเป็นเด็กพิเศษแล้วไม่สมบูรณ์แล้วไม่ต้องเรียนหรอกแบบไปอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของด้านการศึกษาของเขาแต่จริงๆแล้วการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของเขาให้เขาดูแลตัวเองได้อะนั่นแหละอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าเรา
อืม
ไม่ใช่แค่เด็กพิเศษแต่แม้กระทั่งเราเองอะในวันหนึ่งไม่มีใครจะอยู่ดูแลหรือว่าเลี้ยงเราได้ไปจนโตจนแก่ตาย
อืม อ่ะเรามาม้วนเหรียญกันม้วนเหรียญหน่อย
ม้วนเหรียญ
ทำสายคล้องเหรียญกันต่อนะครับซึ่งเหรียญของเราเนี่ยส่งตรงมาจากเกาะเต่าเลยนะทุกคนนะได้พี่ของพระเต่าช่วยทำเหรียญให้นะครับผมก็เป็นเหรียญที่ระลึกสำหรับผู้พิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยจะได้แค่สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมคือว่ายน้ำแล้วก็พายคายักเท่านั้นนะครับส่วนการเดินเนี่ยได้เสื้อด้วยนะแต่จะขอแนะนำว่าให้ทุกคนแต่งกายชุดไทยนะสวยที่สุดในวันนั้นเรามาแต่งชุดไทยเดินแห่เทียนพรรษาริมทะเลนะครับผมเป็นระยะทางประมาณ1กิโลเนาะแต่การเดินบนทราย1กิโลเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเลยนะทุกคนนะ แต่งชุดไทยไม่ต้องพี่ว่าไม่ต้องใส่ส้นสูงดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะลำบากนะ
ไม่ควร ลำบากเนาะ
เป่าปิดก่อนไหม่อ่ะแล้ว
ใช
ซึ่งพี่รูนก็จะแต่งเป็น
ก็เอากระดาษออกก่อน
พี่จะแต่งเป็นอะไรดีนะกินนารี
ยั่วหนึ่ง
เอากระดาษออกให้เหลือแต่เทียน
ยั่วหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ อย่างที่บอกนอกจากเราจะเป็นนักข่าวแล้วเรายังจะต้องแบบทำงานแฮนด์เมดได้ด้วย
เอาออกไปข้างนอกไปเอาออกไปข้างนอกไป
ใช่ เราเป็นทุกอย่าง
เอาไปเอากระดาษฉีกออก
เนาะเราเป็นทุกอย่างเราทำทุกอย่าง
เดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวหนูจะเปิดเพจรับจ้างมัดเชือกใน
<laughs> รับจ้างพับเชือกอ๋อ อ่ะแพทพี่ฝากหน่อยหนูขอโพสงานหน่อย
ได้ค่ะ โอเค
ทำทุกอย่างล่าสุดงง
พี่ต้าคนนี้คือพี่ต้าบกค่ะพูดเลยพูดเลย
พูดเลยหนูพูดเลย
พี่ต้าบกค่ะเป็นคนมัดอยู่นี่ค่ะ
น้องแพทไลฟ์
นี่นะคะ
พูดดังๆสิคะ
นี่นะคะ
<laughs> ให้หนูพูดอะไร สวัสดีค่ะ ลูกเพจทุกคน อันนี้นะคะ เราก็กำลังมัดเชือกกันอยู่ค่ะ
แต่พี่ลืมแล้วมันยังไงนะ
ต้องรอพี่เฟิร์นแล้วล่ะ
เอาลงตรงนี้เอาลงข้างล่างแล้วสอดขึ้นมาเป็นอะไร
นี่นะคะ ตอนนี้บกเรากำลังมัดเชือกนะคะ ด้วยความพยายาม
ใช่ค่ะ
ทำ
ส่วนบกอีกคนนึงก็กำลังตัดเชือกด้วยการวัด
ด้วยเป็นวัยอะค่ะเลยต้องมองยาวๆ
ด้วยขนาดกะด้วยสายตาที่แม่นยำ
ใช่ค่ะยาวมากค่ะต้องมองห่างๆด้วยค่ะ
นี่นะคะ
กลัวเชือกไม่ตรง ตัดค่ะ
<laughs> หูพอหันกล้องมาปุ๊บ ตัดแบบชับชับชับเลยนะคะ
รู รูด
ไม่มั่นใจค่ะห้องนั้นมีค่ะ
40 เส้น
ดูสั้นกว่าสั้นเลยนะ
นี่นะคะลูกเพจทุกคนสวัสดีค่ะ
เข้าหัวไม่ได้นะ ตัดยาวหน่อย
พี่นูนก็เป็นกิจกรรมดีนะให้เขาไปมัดกันเองอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าไม่มีความ อะไรก็เรียกอะไรนะไม่มีอะไรวะต้า
ไม่มีวันฟังรักกันไม่ได้หรอก
โอ้โห นี่นะคะบอก
ไม่มีอะไร
ก่อนเรากำลัง
พยายามเหรอ
บอกกับพี่ต้าบอกกับพี่
ความอดทนเหรอ
ความอดทนความอดทน
ต้า
ความอดทนอยู่ที่ไหนความอดทนก็อยู่ที่นั่นแหละนะคะทุกคน ชวนนะคะ อยากชวนทุกคนมาจอยกันน่ะแบบว่ามาเจอกันก็ได้แล้วก็ รอติดตามหน้าเพจเนาะถึงวันไหนที่เดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวแล้วแหละวันเปิดโรงเรียนอ่ะก็อยากชวนทุกคนไปถ้าใครว่างนะคะถ้าใครที่ร่วมบริจาคเข้ามาแล้วว่างจะมาสะดวกจะมาร่วมงานเปิดโรงเรียนจริงๆอ่ะมาได้เลยนะเพราะนี่คือโรงเรียนของเราทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่อยู่หัวหินอยู่ประจวบเนาะ
ค่ะนี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจนะคะรอติดตามข่าววันเปิดโรงเรียนแล้วมาเจอกันค่ะ
หนูเงียบเลยอ่ะ
เออ
เชิญชวนลูกเพจมาร่วมกิจกรรมนะครับ พิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์ตอนนี้เราจะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการทำเหรียญเพื่อที่สำหรับคนแกร่งคนกล้าคนอะไรก็แล้วแต่คนเอาบุญทุกอย่างคนทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมพิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์ประจำวันที่1ถึง2กรกฎาคมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ได้ระดมทุนเฟสสุดท้ายที่จะส่งมอบโรงเรียนแล้วล่ะนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรม
ค่ะ
Open House ให้กับ ลูกเพจที่ร่วมกิจกรรมผู้ใจบุญทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนเนาะ นี่คือเหรียญ และนี่คือเหรียญ มีเหรียญหลายสีนะทำมาจากฝาพลาสติกนะครับรีไซเคิลพลาสติกนำมาลงบล็อกแล้วก็ทำเหรียญพิชิตเกาะสิงโต challenge งานนี้ขึ้นมานะครับ ก็เชิญชวนสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สามารถสมัครได้ตรงลิงก์ข้างล่างที่ปักหมุดไว้ หรือใครที่ไม่สะดวกมาร่วมงาน ก็สามารถซื้อเสื้ออย่างเดียวก็ได้นะ แค่สั่งซื้อเสื้อรอรับเสื้อได้เลยนะครับ ราคา เสื้อ 359 บวกค่าส่งอีก 50 บาทเนาะเราก็รอรับเสื้อใส่เท่ๆได้ ไม่สะดวกมาร่วมกิจกรรมเอาเสื้อไปใส่ไปเที่ยวไปดำน้ำ ไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เราสามารถใส่เสื้อ
ที่แบบ activity อ่ะ
แขนยาวได้ ไม่ร้อนเนื่องจากอากาศเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างแดดแรงเผาแทบตายนะ เรามีเสื้อ นอกจากไม่ได้มาร่วมกิจกรรม ก็เอาเสื้อไปใส่เท่ๆได้นะครับ โอเคฝากด้วยลูกเพจใครที่ยังไม่ได้สมัครรีบสมัครเนาะมาร่วมกิจกรรมมาเจอกันมาจอยกันมาสนุกร่วมกัน มาลั่นระฆังเปิดโรงเรียนไปด้วยกันนะครับ อันนี้พี่จันเรียนเชิญเนาะส่วนนี้ก็ควรเชิญ
ไป
ตาชวนอะไร
ชวนแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะครับ
เชิญชวน
แล้วก็รอติดตามกิจกรรมดีๆของ
หนูว่ามันสั้นไป
อีจันแล้วก็สังคมอีจันได้นะ เรื่อยๆเลยในเพจอีจันนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารอื่นๆได้ตลอดเวลาทุกวันนะครับ
ดูดิโอ้โห
โอเค บ๊ายบาย กดปิดได้ด้วย
โอเคค่ะ โทษค่ะ
มันสั้นอ่ะสั้นๆไม่เอานะ
มันอาจจะเป็นเศษเกินเปล่า